สวัสดีค่ะสำหรับคนที่กำลังเตรียมตัวสอบใบประกอบวิชาชีพครูนะคะ ต้องดูคลิปนี้เลยเนาะเอาวันนี้จะมาพูดถึงรีวิวข้อสอบนะคะใบประกอบวิชาชีพครูวิชาเทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษานะคะ ก่อนอื่นเนาะก่อนจะมาพูดกันเนี่ยแนะนำเพจก่อนนะคะก็คือเพจกว่าจะได้ใบประกอบวิชาชีพครูนะคะเผื่อใครที่สนใจจะดูตัวอย่างไฟล์เอกสารนะคะ สามารถเข้ามาดูเพจกว่าจะได้ใบประกอบวิชาชีพครูเนาะเอกสารต่างๆดูหน้าเพจอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่าง เนื้อหานะคะที่ลงในกลุ่ม VIP เนาะทีนี้อันนี้จะเป็นข้อสอบจริงหลายคนทักมาถามว่าเป็นข้อสอบจริงจากห้องสอบมาเลยไหมอันนี้เป็นข้อสอบจริงที่จำจากข้อสอบห้องสอบมาเลยนะคะอาจจะมีการ เพิ่มแบบ ช้อยอาจจะมีการเพิ่มเติมบ้างนะคะเพราะว่าอาจจะไม่ได้จำ 100% แต่ว่าอยู่ในขอบเขตบริบทข้อสอบจริงแน่นอนครบทั้ง 60 ข้อนะคะ 100% จากห้องสอบเลยแล้วก็มีเฉลยละเอียดให้สมาชิกสามารถที่จะ โหลดไปฝึกทำแล้วก็อ่านได้เลยนะคะทีนี้เทคนิคในการ อ่านวิชาดิจิทัลต้องขอบอกก่อนว่าอันนี้พูดแบบตรงไปตรงมาเนาะด้วยประสบการณ์ในการติวกลุ่มใบประกอบ2ปีแล้วนะคะแล้วก็ตัวเองอ่านเองด้วยตอนสอบครั้งแรกตอนปี 2564 65 66 ก็เกือบ3ปีแล้วจากประสบการณ์เนี่ย เทคนิคในการอ่านเนี่ยถ้าถามว่าข้อสอบออกตามข้อสอบจริงไหม ต้องขอบอกก่อนว่าไม่ได้ออกเป๊ะตาม 100% แต่ออกยังไงเขาออกบริบทเดิมนั่นหมายความว่าปีที่แล้วออกเรื่องนามสกุลไฟล์ปีนี้ก็ออกเรื่องนามสกุลไฟล์เหมือนกันแต่อาจจะถามเป็นไฟล์ภาพตัวอื่นปีที่แล้วออกทั้งไฟล์เสียงไฟล์วิดีโอแต่ปีนี้ออกแค่ไฟล์ภาพอย่างเดียวก็คือเขาถามว่า ถ้าต้องการส่งภาพ GIF ไม่ใช่ภาพเคลื่อนไหวเนี่ยจะเซฟไฟล์เป็นไฟล์อะไรก็คือเป็นไฟล์ GIF นั่นเอง GIF เซฟเป็น GIF นั่นเองนะคะปีที่แล้วออก PNG อะไรแบบเนี้ยปีนี้อาจจะถาม PNG ก็ได้อันนี้ในส่วนของข้อสอบดิจิทัลนะคะทีนี้นอกจากนี้แล้วประเด็นอะไรที่ออกประเด็นเดียวกันคือ AI นะคะ ปัญญาประดิษฐ์เนี่ยในปัจจุบันถือว่านำมาเขาเรียกว่า มีผล มีความสำคัญในด้านการศึกษาเขาถามว่าถ้าหากผู้ปกครองแชทมา ถามจำนวนมากแล้วคุณครูไม่มีเวลาตอบเดี๋ยวคุณครูจะใช้ประยุกต์ใช้ด้านใดก็คือให้ตอบแชทบอทก็คือปัญญาได้นำเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์เข้ามาใช้นะคะปัญญาประดิษฐ์นี่ออกทุกปี ตั้งแต่ปี64แหละเขาอาจจะไม่ได้ถามเรื่องเดิมหรือข้อสอบเดิมแต่เขาจะเอาเรื่องนั้นมาถามอาจจะเปลี่ยนประเด็นอื่นเพราะฉะนั้นเวลาอ่านเนื้อหาเนี่ยคุณครูจะต้องอ่านครอบคลุมก็คือให้อ่านปัญญาประดิษฐ์ตัวอื่นๆด้วยอ่ะปีนี้อาจจะออก Siri ก็ได้ หรืออาจจะออกหุ่นยนต์อาจจะออกระบบ อะไรนะเกี่ยวกับการจราจรใช่ไหม ตรวจจับเครื่องยนต์ อัตโนมัติประมาณนั้นนะคะ หรือระบบตรวจจับหน้าจอ ตรวจระบุตัวตนโดยใช้ใบหน้าก็ได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ที่ออกเยอะก็จะเป็นเกี่ยวกับความปลอดภัยในการใช้เทคโนโลยีอย่างเช่นเหมือนข้อเนี้ย ข้อใดไม่ใช่สาเหตุของ junk mail เห็นไหม เราก็ต้องรู้ก่อนว่า junk mail เกิดจากอะไรนะคะนี่คุณครูก็สามารถไปอ่านทบทวนได้เพราะว่าคุณจะได้เฉลยไว้ในข้อสอบจริงแล้วนะคะทีนี้มาดูเนื้อหาที่จะออกสอบ step แรกในการเตรียมตัวสอบให้คุณครูหาข้อสอบจริงก่อนนะคะข้อสอบจริงซึ่งทางกลุ่มเนี่ยได้แนะนำไว้แล้วมีประมาณ60ข้อเลยของปีนี้แล้วก็ปี64อีกประมาณ เกือบ 50% ก็คือประมาณ 30-40 ข้อเพราะฉะนั้นคุณครูจะได้ข้อสอบจริงทั้ง2ปีให้คุณครูไปอ่านทบทวนเนื้อหาได้เลยนะคะอันนี้ก็คืออยู่ในกลุ่ม VIP ของน้องนะของครูของน้ำนะคะคือกลุ่มจากเพจใบประกอบวิชาชีพนะคะเอาเพจกว่าจะได้ใบประกอบวิชาชีพครูทีนี้มาดูเนื้อหานะคะ ว่าเนื้อหาที่จะต้องอ่านในวิชาดิจิทัลเนี่ย มีอะไรบ้างอันนี้จะเป็นตัวอย่าง เล่ม ไฟล์ PDF นะคะวิชาเทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษาฉบับปรับปรุงใหม่ปี 2565 เนาะทีนี้เป็นเนื้อหาที่ใช้อ่านสอบตรงตาม test blueprint แล้วก็ตามประสบการณ์ที่สอบทั้งปี 64 แล้วก็ปี 65 คุณครูสามารถเอาไปอ่านได้เลยโดยไม่ต้องรอติวนะคะโหลดไปอ่านได้เลยชุดนี้จะมี170กว่าหน้ามีข้อสอบให้ฝึกทำมีทั้งข้อสอบจริงข้อสอบเสมือนจริงแบบฝึกหัดประมาณ270กว่าข้อมีเฉลยให้แล้วนะคะ เรื่องที่คุณครูต้องอ่านเนี่ยเกี่ยวกับการใช้สื่อนะคะการรู้ดิจิทัล การใช้คอมพิวเตอร์การใช้อินเทอร์เน็ตออกบ่อยมากการใช้อินเทอร์เน็ต พวกเบราว์เซอร์การใช้อินเทอร์เน็ตให้ปลอดภัยพวกนี้นะคะ Search Engine นี่ก็ออกทุกปีเหมือนกันSearch Engine การใช้เทคนิคการค้นหานะคะก็คือปีที่แล้วปีนี้ออกอะไรนะ ปีที่แล้วออก or นะคะ or เนี่ยก็คือใช้ในกรณีไหนเขาถามว่าข้อใดกล่าวถึงข้อใดกล่าวถึง Search Engine ได้ถูกต้องมี or ด้วย มีอะไรนะการค้นหาโดยใช้เครื่องหมายบวกการค้นหาโดยใช้เครื่องหมายลบการค้นหาโดยใช้เครื่องหมาย มันมีอะไรอีกบวกลบอัญประกาศก็คือคำพูดนั่นเองนะคะ การค้นหาโดยใช้เทคนิคคำว่า and ปีนี้ออกการหาโน้ตบุ๊กในราคา 20,000 ถึง 30,000 เนี่ยจะใช้คำค้นยังไงแล้วก็ออกอีกอันนึง Search Engine ออกถึง2ข้อปีนี้ ออกอะไรนะ ออกอะไรนะ โอเคลืมแล้วเดี๋ยวบอกอีกทีนะ <laughs> ลืมแล้วว่าอีกข้อหนึ่งเซปีนี้ออก2ข้อเหมือนกันนะคะไวรัสคอมพิวเตอร์ ให้คุณครูเน้นเกี่ยวกับการใช้โปรแกรมสแกนไวรัสอย่างถูก อย่างอะไรใช้งานได้ต่อเนื่องแล้วก็ไม่ผิดกฎหมายก็คือให้ ติดตั้งโปรแกรมไวรัสที่สแกนไวรัสที่ถูกลิขสิทธิ์นั่นเองนะคะ การป้องกันไวรัสต่อไปเทคโนโลยีอุบัติใหม่อันนี้ออกทุกปีเลยนะคะให้คุณครูดูเกี่ยวกับ IoT นะคะ Cloud Computing ปัญญาประดิษฐ์ให้พยายามดูตัวอย่างแล้วก็ การนำหลักการปัญญาประดิษฐ์มาใช้ก็จะมีระบบอะไรบ้างระบบคิดเหมือนมนุษย์กระทำเหมือนมนุษย์ ระบบคิดอย่างมีเหตุผลกระทำอย่างมีเหตุผลให้ไปดูตัวอย่างว่าแต่ละอันเนี่ยใช้ระบบไหนนะคะประมวลผลโดยไม่ใช้ภาษาธรรมชาติอะไรประมาณนี้นะคะเทคโนโลยีความเป็นจริงเสริม AR AR เนี่ยเอามาใช้ในการเรียนเดี๋ยวนี้เยอะมากก็คืออย่างเช่นเราต้องการจะให้เด็กรู้เกี่ยวกับ อะไรนะ ตับไตไส้พุงในร่างกาย <laughs> แล้วก็เอากล้อง AR ใช่ไหมส่องไปแล้วก็ไปยังภาพที่เราสแกนแล้วก็ ระบบก็จะอ่านใช่ไหมก็จะได้เป็นรูปเครื่องในในร่างกายของเราเป็นแบบดุกดิกดุกดิกสามมิตินั่นเองนะคะ ต่อไปก็จะเป็น VR อันนี้ก็ต้องใช้ความจริงเสมอก็คืออาจจะต้องใช้แว่นตาสามมิตินั่นเองนะคะ MR XR อันนี้เสริมให้ Big Data นะคะ Blockchain อันนี้ก็มีออกสอบด้วยแต่ว่าจะปรากฏในวิชาชีพครูนะคะ ในวิชาชีพครูก็จะปนดิจิทัลไปด้วยที่ถ้าเราอ่านดิจิทัลไปเป๊ะๆเนี่ยก็จะช่วยในวิชาชีพครูได้ปีนี้ออกหลายข้ออยู่2 4 5 ข้อนะคะ ต่อไปการใช้ดิจิทัลเพื่อความมั่นคงและปลอดภัย การใช้ดิจิทัลเพื่อความมั่นคงและปลอดภัยเนี่ยให้เน้นเกี่ยวกับพรบคอมพิวเตอร์เขาถามว่าข้อใดกระทำผิดเกี่ยวกับพรบคอมพิวเตอร์โดย choice เนี่ยจะหลอกเอาพรบลิขสิทธิ์เข้ามา เพราะฉะนั้นคุณครูต้องอ่านทั้งพรบลิขสิทธิ์แล้วก็อ่านทั้งพรบคอมพิวเตอร์พรบคอมพิวเตอร์ให้อ่านเริ่มตั้งแต่มาตราที่5เป็นต้นไปจนถึง10กว่า19เนี่ยค่ะ แต่ว่าไม่ใช่อ่านแต่จำโทษปรับนะ โทษปรับแทบจะไม่ออกหลายคนกังวลว่าเอ๊ะ ถ้าเข้าถึงคอมพิวเตอร์ปรับเท่าไหร่แชร์ภาพแฟนเก่าภาพตัดต่อแฟนรูปแฟนเก่าหรือว่าภาพโป๊อย่างเงี้ยต้องจ่ายเท่าไหร่ไม่ออกนะคะไม่ค่อยออกการปรับแต่จะถามว่าข้อใดเป็นการผิดพรบคอม ปีนี้รู้สึกว่าจะเป็น choice แก้ไขคะแนนเพื่อนก็คือเข้าระบบโดยไม่ได้รับอนุญาต แล้วก็ไปแก้ไข คะแนนเพื่อนประมาณนี้เพราะฉะนั้นคุณครูต้องไปดูแต่ละมาตราแล้วก็ดูตัวอย่างแชร์ภาพปีที่แล้วมีแชร์ภาพคนตายด้วยนะคะผิดพรบคอม แต่ว่าเขาจะเอาพรบลิขสิทธิ์มาอย่างเช่นสกรีนลายการ์ตูนผิดลิขสิทธิ์อะไรเงี้ยคือเขาเอามาปนทำให้เราลังเลว่าเอ๊ะมันผิดพรบคอมหรือว่าผิดพรบลิขสิทธิ์เพราะฉะนั้นเราต้องอ่านทั้งสองพรบเลย แนะนำให้อ่านฉบับเต็มนะคะ ฉบับย่อเนี่ยอาจจะเป็นสรุปประเด็นสำคัญ เพราะว่าถ้าเราอ่านฉบับไม่อ่านฉบับเต็มเนี่ยบางทีเราอาจจะไม่เข้าใจเนาะพรบคอมให้คุณครูดูแค่มาตราที่5ถึง19ก็พอนะคะ ต่อไปจรรยาบรรณในการใช้เทคโนโลยีปีนี้ออกด้วย อย่างเช่นพวกความเป็นส่วนตัว ความถูกต้องแม่นยำนะคะ ประมาณนี้ เขาถามว่าบุคคลในข้อใดเนี่ยไม่มีจรรยาบรรณในการใช้เทคโนโลยี คุณครูก็ดูว่าใช้แบบมีมารยาทไหมเข้าถึงของผู้อื่นโดยไม่ได้รับอนุญาตไหม หรือว่ามีการเจาะเข้าสู่ระบบนะคะ มีแชร์ข้อมูลที่ถูกต้องไหมประมาณนี้ สิทธิและความรับผิดชอบจะเป็นเกี่ยวกับพวกกฎหมายนะคะ ทรัพย์สินทางปัญญา ปีนี้ออกทรัพย์สินทางปัญญาเยอะอยู่ก็คือ เขาจะให้เป็นสถานการณ์มาแล้วก็ถามว่าอยู่ในลิขสิทธิ์ อนุสิทธิบัตรหรือว่าสิทธิบัตรประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับ 3 คำนี้ ทรัพย์สินทางปัญญาเนาะ digital commerce จะออกเกี่ยวกับ การใช้ อะไรเขาเรียก การใช้ การทำธุรกรรมทางธนาคารแบบไหนให้ปลอดภัยก็คือเราจะไม่ใช้ Wi-Fi สาธารณะ จะเห็นว่าเวลาที่คุณครูจะโอนเงินเนี่ยถ้าสมมติว่าคุณครูใช้แท็บเล็ตที่มันไม่มีซิม คุณครูไม่สามารถใช้งานได้เลย เพราะว่าแท็บเล็ตที่มันไม่มีซิมมันต้องอาศัย Wi-Fi ถึงแม้จะเป็น Wi-Fi ส่วนตัวของเราก็ไม่สามารถที่จะโอนเงินได้ เพราะว่าเขาจะทำการป้องกันนะคะ โดยการใช้ Wi-Fi สาธารณะเนี่ย เราไม่รู้หรอกว่ามันจะมีอะไรเขาเรียก อะไรแฮกเกอร์หรืออะไรที่เขาดักจับข้อมูลของเราโดยที่เราไม่รู้ตัวอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นจะไม่ควรใช้ Wi-Fi สาธารณะ แน่นอนนะคะ ถึงแม้จะเป็น Wi-Fi ของเราเองก็ไม่ได้เหมือนกัน เพราะว่าการใช้ Wi-Fi ในการทำธุรกรรมออนไลน์เนี่ยมันมีความเสี่ยงนะคะ ต่อไป อันนี้การจัดการสิ่งแวดล้อมสุขภาพอันนี้ไม่ค่อยออกเท่าไหร่เนาะภัยคุกคามก็ให้ดูเกี่ยวกับมัลแวร์นะคะมัลแวร์แต่ละประเภทเนี่ยเป็นยังไงเขาไม่ถามลึกหรอกเขาไม่ถามหรอกม้าโทรจันเป็นยังไงสปายแวร์เป็นยังไงแต่ว่าเขาจะถามรวมๆอ่ะปีนี้ออกเกี่ยวกับโฆษณามั้งเขาถามว่าถ้ามีโฆษณามาไม่หยุดเนี่ย เป็นประเภทไหนนะคะ ต่อไปก็มาดูเกี่ยวกับ อันนี้ก็คือจะแยกเป็น concept ให้เลย concept นี้เนี่ยจะเป็นการเอาจากข้อสอบจริงที่ออกสอบมาทำเป็น concept เพื่อให้คุณครูได้อ่านตามเรื่องให้นั่นเองนะคะ การทำธุรกรรมออนไลน์อย่างปลอดภัย อันนี้เนี่ยจะไม่ใช่แค่เนื้อหาเนาะจะมีแบบฝึกหัดให้ด้วยประมาณ บทละประมาณ 2-3 ข้อเกือบ10 ข้อเนาะ ซื้อสินค้าออนไลน์อย่างปลอดภัยการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างมีความรับผิดชอบ จริยธรรมในการใช้เทคโนโลยี Creative Commons เครื่องหมายต่างๆต้องจำให้ได้นะคะ ความปลอดภัยของระบบสารสนเทศ การเข้าถึงระบบนะคะ ออกระบบทุกครั้ง หรือว่าในการกำหนดรหัสผ่านเนี่ยต้องกำหนดยังไง ก็คือให้กำหนดโดยใช้ไง ตัวเลข ตัวอักษร แล้วก็อักขระพิเศษผสมกัน ช้อยอาจจะหลอกตัวเลขผสมตัวอักษร ตัวเลขพิมพ์เล็กผสมตัวอักษร หรือว่าอักษรเดียวทั้งหมด หรือเป็นวันเดือนปีเกิด เป็นเลขบัตรประชาชน เลขโทรศัพท์ หมายเลขโทรศัพท์หลายคน เอ๊ะ หมายเลขโทรศัพท์มันก็ไม่ได้เลขซ้ำนี่ แต่ว่ามันเป็นข้อมูลของเรา บางทีเราไม่รู้ว่าเพื่อนเราจำเบอร์โทรศัพท์เราได้ คนใกล้ตัวจำเบอร์โทรศัพท์เราได้ เขาสามารถเดารหัสผ่านได้นั่นเอง แล้วก็รหัสผ่านควรเปลี่ยนบ่อยนะคะ ประมาณทุกเดือน 2 เดือนควรเปลี่ยนบ่อยๆ แล้วก็อักษรก็ต้องเกิน 8 ตัวนั่นเองนะ ต่อไป Search Engine Search Engine อันนี้สรุปให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ปีนี้ออกหาคอม 20,000 ถึง 30,000 search ยังไง อ๋อ อีกข้อหนึ่งจำได้แล้ว หาไฟล์ PDF หาไฟล์ PDF เนี่ยค้นหายังไง ก็จะอยู่ในการค้นหาแบบระบุชนิดไฟล์นั่นเองนะคะ ค้นหาแบบ PDF ไม่ยากที ก็คือจะทำได้2แบบคือ .pdf ก็ได้ หรือจะใช้เครื่องหมายจุด2อันอะ PDF นะคะ ต่อไป อันตรายจากการใช้อินเทอร์เน็ตนะคะ ข้อมูล สารสนเทศเบื้องต้น ปีนี้ไปออกยากไปออก DSS ระบบสนับสนุนตามระบบสนับสนุน <laughs> งานตัดสินใจ DSS เขาถามว่าถ้าผู้บริหารต้องการนำระบบอะไรนะเกี่ยวกับการตัดสินใจมาช่วยเนี่ยจะใช้อันไหนก็คือ DSS นั่นเองนะคะ ต่อไปซอฟต์แวร์เกี่ยวกับการเลือกใช้งาน บทซอฟต์แวร์เกี่ยวกับการเลือกใช้งานอันนี้ไม่ยากหลายคนทำได้แน่นอน เพราะว่ามันจะเป็นซอฟต์แวร์ที่เราใช้ในชีวิตประจำวัน อย่างเช่น Spreadsheet นะคะ ทำ SAR ใช้ซอฟต์แวร์ไหนก็คือใช้ Microsoft Word แต่เราก็ต้องดูก่อนว่า SAR เป็นลักษณะเอกสารยังไง ก็คือเป็นเอกสารไฟล์ Word ถูกไหมปีนี้อาจจะออกเกี่ยวกับ อะไรตารางฐานข้อมูลเกรดเด็ก ถ้ามีเป็นฐานข้อมูลเราก็ต้องใช้ Microsoft Access นะคะ